สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลกันนะคะ ราศีตุลเกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะธาตุลมแม่ธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ มาเรามาดูกัน ความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะของคุณตุล Queen of Wands ด้วย <laughs> ขออภัย Queen of Swords นะคะ The Tower 8 ดาบค่ะ The Devil Judgment นะคะ ขอดูหน่อยนะคะ คนรักของคุณตุลเป็นยังไงมั่ง ความรักของคนรักของคุณ 5 ถ้วย 6 ดาบ Eight of Cups 6 ถ้วย 9 ไม้ อดีตที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่เป็นไงกันมั่งขอดูหน่อยนะคะ อดีตของคุณ เป็นยังไงกันมั่ง Page of Swords 10 ดาบ Knight of Swords 5 ไม้และ The Star นะคะ ในตำแหน่งความรักของคุณตุลนะคะ ช่วงนี้มี รู้สึกว่าจะมีเรื่องราวของความ วนเวียนในเรื่องราวของบ่วงห่วงแห่งความรักนะคะ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรผูกบ่วงผูกห่วงความรู้สึก นะคะ เลิกไม่ได้นะคะ เลิกแล้วแต่มันไปไม่ได้นะคะ เลิกขาดแต่ไม่ขาดจากกันนะคะ ตัวของคุณตุลเองนะคะ มีเรื่องราวของการ ตั้งกำแพงเกิดขึ้นในมุมของหัวใจตัวเองเลยว่าโอเค ถ้ามันไม่ดีไม่มีก็ได้ ไม่เป็นไร เลิกก็เลิก ฉันอยู่ได้ ฉันอยู่ได้นะคะ เข้มแข็ง คือภายนอกอะค่ะ เข้มแข็งนะ แต่ภายในจิตใจเหลือเกินที่จะบอบช้ำนะคะ เจ็บเหลือเกินนะคะ ไม่รู้จะเดินไปทิศทางไหน ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะไปยังไงดีกับความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหา ไปไม่ได้นะคะ เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะคะ ยึกยื้อยึกยือนะคะ ปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่านะคะ รอฟังข่าวสารของคนรักนะคะ รอฟังข่าวสาร รอรับรู้เรื่องราวนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่จริงๆก็ไม่อยากจะได้ยินไม่ได้อยากจะได้ฟังหรอกเพราะฟังแล้วมันทุกข์มันเสียใจนะคะ แต่บางครั้งบางสถานการณ์ก็ จำที่จะต้องได้ยินหรือรับรู้ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะคุณมีความรักที่ยังผูกพันผูกบ่วงผูกห่วงความรู้สึกตัวของคุณตุลเองนะคะอาจจะมีเรื่องราวของ เจ้ากรรมนายเวรนะคะที่ผูกบ่วงผูกห่วงคุณสองคนอาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะคะรักกันผูกพันกันทิ้งกันไม่ได้ขาดจากกันไม่ลงนะคะเป็นเรื่องราวตรงนั้นนะบางคู่บางกรณีเลิกกันไปแล้วนะคะขาดกันไปแล้วแต่ขาดแค่ในเรื่องราวของการอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักแต่จิตใจในความรักของคุณสองคนไม่ได้ขาดจากกันจริงๆอย่างที่เป็นนะคะ ในเรื่องราวของคนรักของคุณตุลนะ ตอนนี้นะคะความรัก รู้สึกเสียใจคนรักของคุณตุลนะรู้สึกเสียใจเสียดายเสียความรู้สึก รู้สึกท้อและเหนื่อยล้าเหลือเกินกับความรักที่พยายามประคองความรู้สึกที่มีให้กันมานะคะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรกับความรู้สึกที่เราประคองความรู้สึกนั้นมารักกันพยายามประคองความรู้สึกนั้นอยากให้คนรักนั้นกลับมาอยากจะไปง้อขอคืนดีแต่ก็เหนื่อยและท้อเหลือเกินไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปในทิศทางไหนนะคะเหมือนกันกับคุณตุลเลยเป็นอารมณ์เดียวกันแต่ทางของคุณ ตัวคนรักของคุณตุลอาจจะมีเรื่องราวอยากจะมาง้อขอคืนดี หรืออยากจะมีเรื่องราวของการกลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะอยากเริ่มต้นอยากประสานความรักความสัมพันธ์กันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็เหนื่อยเหลือเกินท้อเหลือเกินไม่รู้จะใช้คำพูดไหนหรือจะเจรจายังไงเพื่อให้ความรักนั้นกลับมาในมุมเดิมแบบเดิมที่เคยเป็นได้ในอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณทั้งคู่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมีการ ทะเลาะกัน ถ้าไม่ทะเลาะถึงขนาดลงไม้ลงมือก็อาจจะเป็นการทะเลาะทางสายตาทางความคิดและ ทางพฤติกรรมนะคะที่เป็นการทะเลาะแบบ สงครามเย็นนะคะสงครามนิ่งเงียบสงครามประสาทก็ได้นะคะบางคนบางกรณีอาจจะมีเรื่องราวของการทำอะไรแบบด่วนๆตัดสินใจทำแบบไม่คิดก็ได้นะมีเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ ถามว่าบางครั้งเป็นอารมณ์คำพูดหรือคำเจรจาหรือการกระทำอะไรสักอย่างที่ทำออกไปโดยไม่คิด แล้วมาคิดทีหลังมันก็เจ็บปวดกันไปแล้วนะคะได้ทำลงไปแล้วแล้วมันก็เจ็บปวดมันทิ่มมันแทงกันไปแล้วนะคะด้วยอารมณ์ที่เอาแต่ใจในบางคนในบางคู่ในบางกรณีนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นการเอาแต่ใจทำอะไรไม่คิดนะคะพูดทิ่มแทงกันหรือทำร้ายทิ่มแทงกันไปแล้วแล้วจะมารู้อีกทีมันก็เจ็บปวดกันไปแล้วนะคะเรื่องราวของคุณสองคน ต่างฝ่ายต่างจริงๆก็มีความรักรักกันอยู่ในใจซึ่งกันและกันคนทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างมีความรักที่ดีๆให้กันเป็นความรักที่รู้สึกว่าฉันก็รักเธอเธอก็รักฉันเธอคือดวงใจของฉันต่างฝ่ายต่างก็รักกันนะคะแต่ด้วยความที่คุณสองคนอาจจะมีความไม่เข้าใจกันในหลายๆเรื่องจึงทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอจึงทำอะไรที่เอาแต่ใจกันเอาแต่ใจของตัวเองแล้วก็ทำอะไรไม่คิดนะคะพอทำไปแล้วค่อยมาคิดทีหลังมันก็พลาดไปแล้วประมาณนั้นนะคะทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าตัวของคุณตุลถ้าตัวของคุณตุลพูดได้บอกได้นะคะจะบอกคนรักของคุณ คุณตุลจะบอกว่าอย่างไรกับคนรักของคุณนะ คุณตุลพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าอะไรคะ ขอดูหน่อยสิ10ถ้วยนะคะ4ถ้วย 8ถ้วย 2ไม้ค่ะ แล้วก็ The Moon นะคะ ถ้าคุณตุลพูดได้บอกได้นะคะ จะบอกว่า จริงๆครอบครัวของเรามันก็มีความสุขมาก่อนหน้านั้น แต่เพราะไอ้ปัญหาของความที่เราเกิดความแคลงใจกัน ไม่มั่นอกไม่มั่นใจไม่เชื่อใจกัน มันจึงมีประเด็นเป็นปัญหาทำให้เกิดอารมณ์ที่มีความต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบใส่กันนะคะ แล้วก็โซเชียลเป็นเหตุทำให้เราสองคนต้องมีความห่างเหินกันนะคะ ไม่พูดไม่คุยกันมุมใครมุมมันเลยจนเกิดความห่างเหินกันจนวันหนึ่งในที่สุดเราสองคนจึงต้องได้เดินจากกันไป ถามว่าคิดถึงไหมยังคิดถึงยังเฝ้ามองยังห่วงหาและห่วงใยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆในพื้นที่ของฉัน ฉันเข้าใกล้เธอเกินกว่านี้ไม่ได้ ได้แค่เฝ้าดูเธออยู่ในจุดนี้ วันที่เธอเดินจากไปเป็นวันที่ฉันเสียใจมาก ฉันไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยทำอะไรไม่เป็น ไปอะไรก็ไม่ถูก ทำอะไรก็ไม่ถูก ฉันยืนงงนั่งงง แล้วก็นั่งเซ็งเบื่ออยู่ในพื้นที่นั้นตั้งนานกว่าฉันจะหายกว่าฉันจะลุกขึ้นมายืนในจุดนี้ได้ ฉะนั้นเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำกับฉันในวันนั้น ฉันเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็เศร้าใจขนาดไหน ในสิ่งที่ฉันต้องมาเจอในเรื่องราวเหล่านั้น ทั้งๆที่เราก็รักกันดี แต่ทำไมต้องเป็นแบบนี้ในวันนี้นะคะ ตัวของคุณตุลพูดได้บอกได้ ก็อยากจะบอกคนรักประมาณนี้นะ ทีนี้ขอดูซิว่า ถ้าคนรักของคุณตุลนะคะ พูดได้บอกได้นะคะ ชี้แจงแถลงข่าวได้เนี่ย จะพูดว่าอะไรขอดูหน่อยซิ คุณพูดได้บอกได้คุณจะบอกว่าอะไร ดูฝั่งของคุณหน่อยนะคะ คนรักคนชาวส่องของคุณตุลนะ Page of Pentacles 3ถ้วย <laughs> แล้วก็โอเคอ่านถูกแล้ว <laughs> อาจารย์กำลังอ่านว่าตัวเองอ่านถูกไหม <laughs> นะคะ 9เหรียญ Queen of Pentacles แล้วก็ King of Swords นะคะ ถ้าคนรักของคุณพูดได้บอกได้นะคะ คนรักของคุณตุลจะบอกว่า การที่เราอยู่ด้วยกัน มันมีความสุขในมุมของเราดีอยู่แล้ว แต่เพราะคุณเกิดความน้อยอกน้อยใจ แล้วก็มั่นใจในมุมของตัวเองซะจนไม่ฟังเหตุฟังผลอะไรของฉันเลย ถ้าเราสองคนพูดคุยกันไม่มีอารมณ์งอนกันน้อยใจกันหรือตั้งอีโก้ตั้งดาบใส่กันเนี่ยเราสองคนไม่น่าจะมีปัญหาทะเลาะกันได้ขนาดนี้แต่เพราะความที่ว่าเกิดความเง้างอนเกิดความไม่เข้าใจและไม่พูดไม่คุยกันนะคะตั้งกำแพงใส่กันตั้งดาบใส่กันแต่ละคนนะคะทั้งพอกันเลยทั้งฉันและเธอนั่นแหละฉันไม่ได้ว่าเธอแค่คนเดียวตัวฉันเองก็เป็นเพราะไอ้ความมุมใครมุมมันนั่นแหละทำให้เราสองคนจึงต้องเป็นประมาณนี้เป็นปัญหานี้เพราะไอ้ความเง้างอนซึ่งกันและกัน ถ้าพูดได้บอกได้ฉันก็อยากจะบอกว่าเรากลับมาในเรื่องราวของความรักที่อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมได้ไหม เป็นเรื่องราวของการมาปาร์ตี้สังสรรค์กินข้าวดื่มกินด้วยกันถึงแม้จะยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิมไม่ได้ก็ขอให้ได้กลับมามีโอกาสได้ไปกินข้าวด้วยกันดูหนังฟังเพลงด้วยกันหรือถ้าเป็นไปได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งจะดีมากๆถ้าเป็นไปได้ถ้าหากความรักนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งฉันอาจจะมีเรื่องราวกันถ้าเราคุยกันรู้เรื่องนะคะอาจจะมีเรื่องราวการแต่งงานมั่นหมายหรือการกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งได้ขอแค่เปิดใจคุยกันโดยที่ไม่ตั้งดาบใส่กันนะคะไม่ตั้งกำแพงไม่ตั้งมุมทิฐิอีโก้ซึ่งกันและกันจะไม่มีมุมนั้นถ้าไม่มีมุมนั้นเราคุยกันรู้เรื่องเราอาจจะกลับมาเป็นเรื่องราวความรักกันอีกครั้งได้นะคะประมาณนั้นนะ ทีนี้ ความรักของคุณทั้งคู่นะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนในวันข้างหน้าในอนาคตข้างหน้านะคะถ้าพูดคุยกันได้เคลียร์กันได้แล้วนะคะหรือถ้าคุณสองคนนะคะถ้าไพ่มันมีความรู้สึกคล้ายคลึงกับชีวิตของคุณก็เอาไปปรับจูนใช้ได้นะคะแต่ถ้ามันไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปนะคะเอาแต่พลังงานบวกบวกนะอะไรไม่ดีอย่าเอาไปนะคะก็เอาไปใช้ได้ปรับปรุงได้นะคะไปใช้ได้ในมุมของคุณแต่ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่ต้องเอาไปใช้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มาหาอาจารย์ได้นะคะ อ่ะดูซิว่าอนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหน Eight of Wands Queen of Wands The Hierophant The Sun เจ็ดถ้วยนะคะความรักนั้นจะกลับมาอีกครั้งขอแค่เราสองคน คุยกันนะคะพูดคุยกัน เอาความคิดเอาความมีเหตุมีผลมาพูดมาตรองนะคะแล้วก็ไอ้ความที่เรามีเรื่องราวของความไม่เข้าใจกันที่มันมีความแตกต่างเนี่ยเรามาปรับจูนคนละครึ่งทางกันนะคะความรักนั้นจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งเราจะมีความสุขกันอีกครั้งนะคะขอแค่ปัญหาที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นนะคะเราไม่ต้องเอามาใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะฉันตัดออกเธอตัดออกกับปัญหาที่มันเป็นความวุ่นวายในครอบครัวของเราเราตัดออกได้ไหมเรามีแค่เราสองคนนะคะไอ้คนอื่นๆไม่ต้องเอามายุ่งวุ่นวาย นะคะ ถึงแม้จะตัดไม่ได้เลยทีเดียวแต่ค่อยๆตัดนะคะ ค่อยๆเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นออกไปแล้ว ให้กำลังใจซึ่งกันและกันคุณสองคนสามารถเดินไปในทิศทางของความรักที่ไปได้ดีมีความสุขอีกครั้ง The Sun มันขึ้น ฉะนั้นคุณมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ ของคุณตุลนะ มันอาจจะมีบางคู่ที่ยังมีความนิ่งเงียบเซ็งเบื่อไม่ยอมเคลียร์กันไม่ยอมคุยกันก็หลายๆคู่นั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของเป็นบ่วงห่วงความรู้สึกนะคะ ของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ คิดซะว่าคู่ของเราเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะ ถ้าเป็นคู่บุญคู่วาสนาคงไม่มีเรื่องราวของการเป็นปัญหาเป็นประเด็นนะคะ ฉะนั้นส่วนมากเลยที่เจอกันเป็นเรื่องราวของบุญภาวาสนาส่งแต่กรรมนั้นส่งผลมากกว่า จึงทำให้เราสองคนมีปัญหามีประเด็นที่ต้องมาล่องงองแงงกันนะคะ ฉะนั้น กรรมมันมากกว่าบุญนะคะ บุญมันมีค่ะ ถ้าไม่มีบุญไม่ได้เจอกันหรอกค่ะ แต่กรรมนั้นมันเยอะจึงทำให้คุณสองคนต้องมาผูกบ่วงผูกห่วงซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ นี่ก็คือความรักของคุณตุลนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาอาจารย์นะคะที่ 0884531019 นะคะ แล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมานะคะ ถ้าง้อแล้วก็แล้วหรือไม่รู้จะง้อยังไงหรือไม่ง้อเลยดีกว่าอีโก้เยอะนะคะ ก็ทักมาหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยคุณให้เอากลับมาให้ได้นะคะ แต่ทุกคนต้องขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคู่ด้วยนะ แต่ทุกคนต้องดูดวงส่วนตัวก่อนนะคะ อาจารย์จะได้รู้ว่าทิศทางของดวงของคุณแต่ละคนเป็นแบบไหน ถ้าต้องการให้เอากลับมาอาจารย์ จะทำพิธีนะคะ พูดให้มันมีความงงคลุมเครือนะคะ อาจารย์จะมีวิธีช่วยคุณให้เอากลับมาแต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคู่ของแต่ละคุณนะคะ ของแต่ละคนของคุณด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ อาจารย์ดูดวงทุกวันนะคะ 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ เปิดดูดวงทุกวันช่วงเช้าคิวเช้านะคะ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครูโปรโมชั่นช่วงกลางวันนะคะ 299 นะ ส่วนกลางคืนนะคะ เป็นคิวปกติเวลาปกตินะคะ ก็คือ 599 ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆทักมากลางวันก็ดีค่ะ ถูกดีไม่ต้องดูเยอะนะคะ เอา 299 ดูได้ 45 นาที โทรคุยกับลูกดวงทางไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ ID ไลน์อาจารย์ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอลงกับกดลงไปดูได้ข้างล่างนะคะ มีอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้อาจารย์ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในช่องนะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ